นิทานอีสปเรื่อง ล่อก็คือล่อ ล่อตัวหนึ่งได้พักผ่อนยาว และได้กินอาหารดีๆมากมาย จนมันรู้สึกกระปรี้กระเปร่ายิ่งนัก มันจึงกระโจนด้วยความคึกคะนองไปรอบๆ พลางเชิดหัวสูงขึ้น
พ่อของข้าจะต้องมีเลือดหมาแข็งพันธุ์แท้อย่างแน่นอน ข้ารู้สึกได้อย่างชัดเจนเลยละ
วันต่อมา มันถูกนำไปใส่เครื่องเหลี่ยมลากอีกครั้ง และในเย็นวันนั้นเอง มันก็หมดแรง ข้าวต้มโดยสิ้นเชิง
ข้าสำคัญผิดไป พ่อของข้าก็แค่ลาตัวหนึ่งเท่านั้นเอง
มันกล่าว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงมั่นใจในเชื้อสายของเรา ก่อนที่จะคุยโมโอ้อวด นิทานเรื่องนี้จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ